2ธนกร 3ชนกร 4จอมซอง 5สุรศักดิ์ 6ทวี และ 7 พานุ
Take your mark.
รายการ 120 ชุด 1 6 50 เมตร 1 8 ปีชาย ทำสถิติไว้โดย ต้นน้ำ แตงไทย สังกัด ศูนย์ฝึกว่ายน้ำโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ช่องว่าย 2 ปัญญวัฒน์ 3